สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เ่ารดรักทุกท่านนะครับใน EP นี้เราจะแก้มือจาก EP 2กันนะครับที่เราพลาดอย่างแรงเลยเลยทําให้เกิดการระเบิดตุ้มมิชชั่นเฟลเลยและ EP นั้นผมเอาลูกน้องผมไปด้วยลูกน้องผมสี่นายเสียชีวิตในหน้าที่ทั้งหมดเลยในการแก้มือครั้งนี้นะครับผมจะไอคนเดียวดุวยเดี่ยวพยายามทําให้เร็วที่สุดโดยแผนของเราเนี่ยเราจะเข้าทางด้านซ้ายของบริเวณหน้าอาคารแบบ ต,ตเ,เพราะโซนของตัวอาคารจะมีคนอยู่เยอะที่สุดเป็นโซนห้องเรียนใหญ่แบบตรงหนังนะและมีร้านอาหารกับห้องสม,มุดด้วยคนเลยจะเยอะกว่าโซนอื่นมากถ้าผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยโซนอื่นก็พอจะลาบเลนบ้างมั้งนะเพราะทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยมันจะสุ่มตลอดเลยเปลี่ยนแปลงใหม่หมดทุกรอบทุกครั้งมันจะไม่เหมือนกันเราจะคาดเดาอะไรไม่ได้เลยโอเคจะช้าอยู่ใหญ่ไปกันเลยดีครับรออะไรอะ่ะเต่าบิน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  โอเคมาเริ่มไปเลย <to> ตามแผนนกเริเได้ล้มวกับผู้กทำเขแล้นจุดนี้ผมไม่เคยกมันเล่นเลยโอ้โ oh หเสียงปืนเมื่กี้นี้เราไม่ได้เลยว่ามันทำอะไรบ้างนะ จะเอ๋ฮัลโหลเฮ้ยโอเคทำไปเล่นไม่ได้ละเสียงปืนสองค้งแล้วนะเฮไอ้น่องไอ้น่องจะยืนไอ้น่องมันวิ่งวิ่งมาจากตรงนั้นแสดงว่ามีขอดูก่อนมีไหมมีไหมมีไหม โอเคเจอน้องพี่มาแล้วใจเย็นเนืบคลิปไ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 ปนระเบิยงยังยังมือรวบยังมือรวบหาคนร้ายก่อนระเบิดเนแล้วเนแล้วหนึ่งเร็วเร็วเร็วร็เขียร์เียเ เด้หรือเปล่ามันรฟังเสียงประตูด้วยมันจะเปิดเมื่อไหร่ฟังราไปก่อนคุณน้องของกูแบบโอเคไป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 โอเคคุน้องดูนี่ก่อนนะคนที่มารับเร็วเวเร็วเร็วเ

โอเคโอ้รีบห้ามเ,เ,เลเือดตรงนี้เลยลด่ดดิ down ดักยด้เยทุกอย่างเสร็จโอีคผมมองมองไม่เห็นจริงๆนะถือโลแล้วมันมองไม่ชัดอะ โอ้โห oh oh, อยู่ตรงนี้จะทิ้มตายอยู่แล้วไอ้ hey, บ้าเออโทษครับตัวครับตัวครับโอ้เตยโอ้โโอเคยังไม่ต้องหายใจคนแล้วยังไม่หมดน้อง <Okay. S 1> พี่มาแล้วฮัลโหลโอเค Good to go. Shit. Entry team to talk. Civilian ready for transport. Talk reporting. Continue with objectives. Element to talk. Suspect is down. Entry team. This is talk. Proceed with mission. Oh. Police! Show me Let's your go, hands! Man. Let's go! You heard anywhere? Civilian is cuffed and good to go. God damn it. Do you see any more of them? Civilian restraint! Proceed with caution. Hands off! Okay, okay, okay. Okay Everything's gonna be okay. Civilian ready to go! ผมว่าเสียงเนี่ยมันไม่ใช่คนของเราแน่โอเคนะคุณน้องผมมาช่วยแล้ว Hands up, don't move! You're in safe hands. Civilian is ready! i away from here! i to talk! Savvy is ready! LSPD, get down! Get down slowly! Let me Police, help. don't move! No way! Okay, okay! You're okay. พอใจแล้วที่เราแวงกันเมื่อกี้คืออะไรที่รปภนี่เองปะโทผมขออนุญาตต้มตามเลยแล้วกันเสียงระเบิดเข้าหาที่กระบังสามสองหนึ่งโอ้โหแล้วผมมาม,มุมโล่งซะ้ลย โอ้ยโอ้ยโอยมัตายมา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 ตายตหมด lead t talk c o n เสียงแบมิดเฮ้ยเฮ้ย บอนชูดบีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจากไหนอะโอเคโอ้เคียเคียโจังหวะเมื่อกี้สวยมาก่ผมเต้นแบบตุ๊บตุตบตุ๊บเลยอะถตาผมยิง้านิดเดียวนะ น้องคนเนี้ยตายเลยโอเคอืมตกใจหมดดีลนะมา take it easy we're getting you out c i v i l i a n restrained and crazy โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดบางส่วนนะผมจะตัดมาให้ดูเฉพาะตอนที่ผมเจอพละเรือนนะพอคลิปนี้เราโอเคแล้วออนไลายหมดแล้วเหลือแต่ <laughs> We're not gonna hurt you. Civilian ready to go! we got Civilian secure! I got you, don't worry. Don't worry about with the police! Okay. ready! Team to talk. Civvy is ready. Oh, God. Oh, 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 Put your hands oh, where I can see them. Listen. Put your hands up now. Wait. Man, they're going to kiss their This is protocol. I have Civilian is ready. Oh, fuck. Calm down, bro. I'm here to You hurt anywhere? Have we need paramedics. Good to go. What are you doing? Talk. Civilian ready for transport. Where are you? Are we going to Come out oh, Civilian is down and needs evac. Hey, my on. Do you see any more of them? Civilian is cocked and good to go. Entry team to talk. Civilian is good to go. Compliant. Everything's going to be okay. Civilian restraint. Element to talk Civilian secure. Okay, for debrief คลิปนี้ถ้าผมไม่ตัดเนี่ยผมว่ามีครึ่งชั่วโมงโอเคก็สำเร็จได้ด้วยดีตัวที่ผมไม่ตายดูด้วยประชาชนกี่คนเจ็บคนร้ายสี่ลุ้นเป็นบ้าเลยโอเคครับก็จบคลิปด้วยดีเราถ่ายมาได้แบบลุ้นเป็นลุ้นตายโอเคครับก็สำหรับ EP นี้นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e ให้ผมด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่ตอไปเนาะขอบคุณที่รับชมนะครับ See you again Goodbye